สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านคลิปนี้มาแอดจะมาสรุปชุดบนให้เนาะ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนมันก็ขอ ชุดสรุปมาให้แน่วนะ ก็แสดงว่าเป็น เอฟ ซี ตัวจริงเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ แอดให้ไปมันก็เข้ามา ชุดบนมันก็เข้ามาต่อเนื่อง หลายงวดนะเข้ามาหลายงวดก็มา ตั้งแต่ออกห้าหก แต่มันก็ ต่อมามันก็ออกตัวกลับเนาะให้ แปดเจ็ดมันออกเจ็ดแปดออกให้หกเก้ามันออกเก้าหกออก ให้แปดเก้ามันก็ออกเก้าแปดเนาะ สองห้าก็ออกห้าสอง ห้าเก้าก็ออก เก้าห้าในงวดที่แล้วนี่แอด คือไปบ้านบ่ได้เอาของมุ่นบ่ได้นั่นไปนำเลข ให้มามันก็บ่เป็นบ่ครบเนาะ ขาดไปตัวหนึ่ง บนที่ออกเจ็ดศูนย์หก กับหนึ่งหก นี่มันขาดไปตัวหนึ่งส่วนข้างบน หลุด อันนี้ก็เป็นชุดล่างให้หก ให้หกหนึ่งมันออกหนึ่งหกเนาะ อ่ะรอบนี้ก็ เช็คละเอียดทุกสูตรทุกสูตรมัดรวมมาให้เนาะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามหาเนาะ คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาเบิ่งในส่วนสูตร ตัวเด่นเนาะเมื่อร่วมทุกสูตรมันก็เด่นไปที หนึ่ง กับห้า ตัวร่องนี่ก็จะเป็น แปดกับศูนย์ อ่ะแล้วก็ เจ็ด นะ อยากจะโยกออกมาถึงแต่ตัวเด่นนะพี่น้องเด้อสองตัวนี้เนาะ จะเด่นอยู่หนึ่งห้า เจ็ด แปดศูนย์ อยากจะโยกออกมาสองตัวเด้อ เอฟ ซี ก็เบิ่งเอาตามนี้ วิธีเด่นไปที่หนึ่ง กับห้า นะ วันนี้มาเบิ่งในส่วนหลักร้อย หลักร้อยมันก็จะมี ตัวนี้มันมีสองสูตรเจ็ดก็มีสองสูตรหลักร้อยจะเด่นไปอยู่ที่ ห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ด นี่ติดดับด้วยพี่น้องนะ ติดดับ มาเบิ่งในส่วนหลักสิบ <coughs> ในส่วนหลักสิบก็จะไปที่หนึ่ง มันก็จะมาสัมพันธ์กับตัวนี้นะ สัมพันธ์กับตัวเด่น หลักร้อยอ่ะ หลักสิบ หลักสิบมันจะเด่นไปจุดที่ จะเหลือหนึ่ง ห้าเจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ตัวเด่นมันจะเด่นไป สามตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวรองนะ ในตำแหน่งหลักหน่วย หลักหน่วยหลักหน่วย ศูนย์นี่มัน ศูนย์ธรรมะจะมากธรรมะก็จะเป็นหลักสิบ หลักหน่วย <coughs> ไปที่หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด มาจับคู่เด่นนะพี่น้องนะ หนึ่งหนึ่งแล้วก็ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ที่แอดว่างให้ในชุดสามตัวบนชุดพิเศษเนาะ ไปที่หนึ่งแปด ตัวกลับด้วยพี่น้องได้อวันนี้นะไปที่ ห้าหนึ่ง กับ ห้าเจ็ด คู่เด่นมีเท่านี้ ไปที่คู่รอง คู่รองคู่รอง คู่รองไปที นี่ที่มันยังเหลือนะพี่น้องเด้อ ไปที ห้าแปด ห้าแปด ศูนย์แปด แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง แต่ตามสถิติก็ บ่ค่อยจะมาตัวนี้นะส่วนมากจะมาใน ในชุดเด่นในคู่เด่น ตามที่แอดได้ลงให้เนาะ เอฟ ซี ติดตามมาตลอดก็จะเห็นอยู่ จากสามตัวสามตัวไปที นี่ ตามนี้พี่น้องมันสิหลาย เขียนไปก็สิเลอะเทอะเนาะ เอฟ ซี เบิ่งเอาตาม <coughs> หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนี่เนาะเด่นเด่นก็จะเด่นไปที่หนึ่งกับห้านี่แหละ ถ้ามานำกันก็จะหาหนึ่งเลยหาหนึ่งหนึ่งหาเลย คู่รองก็จะเป็น เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดห้า นี่เนาะ เด้อ ลืมเขียนใส่ตัวนี้ห้าเจ็ดเจ็ดห้านำเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งนำ นี่ตัวกลับนี่เนาะครบชุดมันจะมีอยู่เท่านี้หนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้าสิบสิบคู่คู่เด่นเนาะ ก็ เอฟ ซี ก็เลือกเบิ่งเอาว่า มักตัวใดเนาะ ตัวใดมัน ถึกโฉลกกับเลข ประจำตัวเจ้าของไปจั่งซั้นเอามาใส่เอามาเทียบใส่เอานะจังเลขวันเกิดเจ้าของเกิดวัน อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะก็เอาตัวเลข ในตัวนี้ใส่เพื่อ มันจะได้มีกำลังเพิ่มใส่กันเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องได้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ